Fill or Kill คืออะไร นี่นะครับคำสั่ง Fill or Kill ตรงนี้ มันก็คือเป็นคำสั่งที่ผู้ลงทุนต้องการซื้อหรือขายสินทรัพย์นั้นๆ ในราคาและจำนวนที่กำหนด ซึ่งถ้าคำสั่งซื้อขายนั้นได้จำนวนไม่ครบ ระบบก็จะทำการยกเลิกคำสั่งนั้นไปทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างเช่นหากคุณส่งคำสั่ง buy แบบ Fill or Kill ในคู่เงิน EUR USD ที่ราคา 1.21730 จำนวน 100 ล็อต ต่อมาถ้าหากราคามันวิ่งไปถึงราคาที่เรากำหนดไว้ก็คือ 1.21730 หากโบรกเกอร์สามารถจับคู่คำสั่ง buy ของเราจำนวน 100 ล็อตได้ มันก็จะมีการเปิดออเดอร์ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากคำสั่งนั้นจับคู่ได้บางส่วน เช่น อาจจะจับคู่ได้แค่ 70 ล็อตแบบนี้นะครับ ถ้าหากเราใช้คำสั่ง Fill or Kill ระบบนั้นจะไม่ทำการเปิดออเดอร์ให้เรานะ โดยระบบจะทำการยกเลิกออเดอร์ให้เราทันทีนะครับ
และถ้าหากใครต้องการรับโบนัสเทรดฟรี $30 สามารถรับได้โดยไม่ต้องฝากเงิน กำไรที่เทรดได้สามารถถอนออกได้ เข้าไปรับได้เลยที่เว็บ sakainvest.com/30